เลยมาเลย บ่เป็นย่านอย่างใดพี่น้องบ่ย่านบ่ยาวย่าน ตกเฮือนนี่ได้เดี๋ยวมีนั่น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 
โอ้ย
เจ้าน่ะว่าเป็นเนาะ บ่รู้ป่ะ นี่เด้อพี่น้องเนาะนี่ เป็นเหรียญเลาหาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลขห้านี่เนาะ ไปเจออยู่พี่น้องเอ้ย ดวงดีดวงดีโชคดีพี่น้องเอ้ย <laughs> ถามไม่โดยพี่น้องเอ้ยขอบใจขอบใจใช้อันน้องตุนอยู่ใช้น้องตุน น้องตุนอยู่เพื่อนเพิ่น กราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับหมอยาวพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้านบางคูนอยู่พี่น้องเนาะก็คือสิได้ค่ำอยู่นี่แหละพี่น้องมื้อนี้เนาะ แล้วก็มื้ออื่นนี่อาจจะได้ไป <coughs> ทางพุ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็อาจจะได้มาค่ำอยู่นี่คือเก่าเนาะ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้หมอยาว ก่อนสิกลับเนาะ สิเข้าไปหาทางน้อง น้องเด้ พี่น้องน้องตุ้น แล้วก็น้องผู้ชายที่ เนาะพี่น้องที่เขียน เรียนร.5เนาะพี่น้องเนาะหลายผู้หลายคนเนาะถกเถียงกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็เห็นในคอมเมนต์อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บางคนก็ว่าร.9เด้อบ่ยาวว่าซั่นบางคนก็ว่าร.5เด้อบ่ยาว แต่ส่วนตัวบ่ยาวนี่ร.5พี่น้องเอ้ยก็คือ แม่นพี่น้องคือตัวเลข9กับเลข5นะมันจะคือกันเนาะก็คือแต่ช่วงห่างขึ้นไปซื่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็มีจุดที่ว่าบ่คือกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าในกล้องมันอาจสิบ่ชัดเจนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในตัวที่เฮาเห็นความเป็นจริงน่ะเป็นร.5เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว สัมภาษณ์ ทางหมู่คู่เฮาก่อนพี่น้องเนาะทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิ ค่ำเนี่ยพี่น้องเอ้ยสังได้เห็นหน้าเห็นตากันบัดนี้พี่น้องเพิ่นมาแต่ทางใดพี่น้องเอ้ยก็เป็นทาง บ่าว บุญสารวัตรพี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ
สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้คนนั่งไปนั่งมาเสียวอยู่บ่ยามนั่งถือบอลอยู่บ่นี่
สังสีบ่ โอ้ช่วงมันดมมันเต็กไอ้เนาะ
แม่นนี่ความมาตอนนั้นยังมีอยู่เด้วันนี้ไปแล้วบัดนี้
ไปทางไหนมาทางไหนเจ้า
โอ้ยพาทางเบาเสียงเพิ่นไป หาซื้อรถถีบจักรยานสีแดง แต่บ่ได้ซ้ำจักรยานสีแดงก็ได้ขึ้นไปฮอดชายแดนเวียดนาม เพื่อจะไปมอบให้ทางครอบครัวอาโกย
สีอื่นก็บ่ได้บ่
ชื่ออื่นก็บ่ได้ เพิ่นอยากได้สีแดง
อ๋อสีอื่นก็บ่ได้
โดย อยากได้สีแดง
บ้านไหนน่ะจักได้นะ
เอาบ้าน
ครอบครัวโกยบ่
โดยบ้านโพนตูมบ่บ้านหยังกระตูบบ้านกระตูบ
โอ้ยเนาะสีอื่นก็บ่เอาอีกมักแต่สีแดง
แม่น จักรยานขี่เองไม่เป็น
<laughs>
จักรยานสีแดง
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
แล้วบ่ยาวเด้สมาทางใดซั่น
อยู่นี่เบิดมื้อ พี่น้องเอาเว้าความจริงเนาะ
โอ้ยพี่น้องว่าสิได้กลับบ่ได้กลับแล้ว
เพราะว่าก็สิได้อยู่นี่เบิดมื้อน่ะอยู่เป็นทางหมู่ผู้บ่เตียงเพิ่นนำนั่นล่ะ
โดย
ทางบ่เตียงเพิ่นเจาะน้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยสามหม้องนะ
เป็นหยัง
คำทิ่มซื่อๆย่ำเพิ่นเจาะลงไปมีปัญหา เจาะลงไปมีปัญหามันมีน้ำมันมีขี้ดินดานนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นเจาะเท่าใดเนาะน้ำเนาะ
10ปลายเมตร เจาะลงไปฮอด10กว่าเมตรน่ะแม่นเจาะไปต่อบ่ได้ สามหม้องหม้องที่สามเนี่ยเพิ่นสิเจาะต่ออีก
บ่รู้ราคาเพิ่นอยู่บ่เนาะ
ราคา6 ล้านเพิ่นเว้ากันไว้นะถ้ามันยากปานนี้เพิ่นมันสิบ่เจ็ดผู้บ่บัดนะ
แต่ตายตัวเว้ากันน่ะ6 ล้านเนาะ
แม่น บัดนี้แต่ถาม เรื่องเรียนนะ
อ๋อเรื่องเหรียญบ่
ไปพ้อน้องเพิ่นอยู่ไสน่ะทาวิทำอ
เหรียญบาทบ่
แม่นเหรียญบาท
อ๋อเหรียญบาทของตุนนี่บ่
แม่น
ตะมิดตะมอกับพี่น้องเอ้ยบ่บุญนี่
จะหมุนไปนะบ่
บ่ได้มุ่นได้บ่เสียงเอ้ยบ่
หรือว่าเจ้าเห็นในเหรียญในคอได้บ่
ยาวเนาะ ตะบิดเห็นน้องสาวแล้วเนาะเอ้ยเอื้อยแล้วเอ้ยน้องตุ้นนั่นแหละ เพิ่นมาให้ตักน้ำเจน้ำนั่นแหละเนาะอาวุธก็เห็นหลังคาเรือนหลังนี่แหละแต่ว่า
ถูกโทรมเนาะ
มันอยู่ ทรุดโทรมแล้วอยู่ท้ายบ้านหมู่แล้วบ่บุญนี่เหลือข้าวหนึ่งถุงถุง5 โลแล้วสิมาให้เรือนหลังนี้
อื
บุญไปตั้งกล้องอยู่พู้นบัดมานี่เห็นน้องเจ๊น้ำ12กระตุกบ่บุญก็เลย
ม 12กระตุก
แม่น
เอาน้องตุ้นนี่นะ
น้องตุ้น
อ่า
ผู้เพิ่นก็เอามาแต่เซพู้นแหละเนาะ ก็เลยมาพ่อเพิ่นมานี่ก็เลยถามว่าเรือนเจ้าใช้แล้วก็ชี้มานี้
อืมอืม
เรือนที่ว่าขาดจังป้องจังแป้งนะบ่วะ โดยแล้วว่ะอ้าวเสือผู้ดีแล้วจ้ะว่าบุญสิเอาว่าสิเอาข้าวไปให้เรือนเจ้าแหล้วว่ะ
โดย
ไปซะไปนำกันจ้ะมันก็ พามาเรือนบัดนี้ พามาก็ล้มกันไปล้มกันมาแล้วอาบุญก็ มาแนมเห็นเหรียญบัดนี้
เรียนของน้องเพิ่น
แม่นแล้วก็มันแบบ คือเราแบบ คือมีสัญลักษณ์ภาษาไทยเนาะ
อ่าแม่นเฮาเอาง่ายๆทั้ง
สิว่า
เฮาก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วเนาะบ่ว่าพระเจ้าแผ่นดินทั้งอยู่ประเทศใดก็เฮาอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็โอ้เห็นแล้วก็
โดย แม่นแม่นแม่น โดย
ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย
อ้าวในเรียกเห็นทุกคนลุกบ่ได้บ่เสียงเนาะ
อ่า
ถ้าเป็น
แล้วเจ้าคิดว่าเป็น
ข้อยคิดว่าเป็นพระนี่นะ
อ่า
พระ
บัดนี้เจ้าไปเบิ่งเนาะ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกข้อย
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าเป็นเหรียญร5บางคนก็ร
รอเก้า
5นี่ 70% คอมเมนต์มานี่เนาะที่เหลือก็ร9เนาะ
อื
แต่ถ้าบุญสำหรับบุญน่ะ
ม
ทาง FC มันก็ส่งมาบอกบุญอีกเนาะ เป็นร5พี่น้องเอ้ยเนาะพระจุลจอมแก้วพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
เบิ่ง
เนาะ แล้ว
กะ นี่เด้
โดย
เพราะว่าตัวหนังสือเราหาไปเจออยู่นี่น่ะ
แม่นๆ
หนังตัวเลข คือพี่น้องเพิ่นบอกว่า ตัวเลขเราหากับตัวเลขเลขเก้าน่ะ คือกันแต่เบิ่งมันบ่ได้มัน
โดย มันอันน่ะมันลบแล้วเนาะ
แต่เราเบิ่งตัวจริงจั่งใดก็เป็นร5พี่น้องเอ้ย
เป็นร5เนาะเพราะว่าเรา
เพิ่นบอกว่าแล้วเพิ่นบอกว่ารุ่นนี้นั่น
อ่านเบิ่งแล้วว่าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แม่น
คือร5เนาะแต่ว่าคศหรือว่าคศบ่มี
แม่น บ่มีบ่มี
เนาะ
บ่เห็นพศ
และทางผู้เซียนจากฝั่งไทย FC มันส่งมาว่าถ้าเป็นรุ่นแรกๆรุ่นทำอิฐนี่สิบ่มี เนาะเพิ่น
เพิ่นสิว่าบ่มีเล่นบ่
บ่มีเลยเนาะ
อ๋อ
ปักบ่มีเลย ปกติมันสิมีนะนี่เบายาวในรุ่นนี้มันสิมี เพิ่นว่า มันสิมีทางใต้นี่ เด้นี่ นี่รุ่นนี่เพิ่นนี่121เนาะหม้องนี้นี่
อาๆโดย
หม่อนบอนบาทหนึ่งนี่แต่ว่า
แต่นั้นมันสิเป็นว่าบาทหนึ่งเลย
บาทหนึ่งเลยแต่บ่มี121อยู่นี้
แม่น
เพิ่นว่าก็เลยเป็นรุ่นแรกของเลยประมาณ150ปี
อันนี้นะ ป๊อ
เหรียญนี่ พี่น้องเอ้ย
ถ้าในราคานี่ บ่อยากเว้าถึง
บ่ว่าจะเฮิงเนาะก็บางคนก็เป็นหมื่นบางคนก็หลายเป็นราคาเป็นแสนๆ
อื
เนาะ
ม
ก็เลย บ่บุญก็โอ้ได้ฟังได้เห็นก็จนขนลุกพู้นแหละบ่คิดว่าเอ้า แต่ว่า บ่าวบุญถามทางอ้ายเลาเมื่อวานผู้เก็บเหรียญมาน่ะ ต้นปลายสาเหตุได้มาแต่ไสบ่าวบุญถามเนาะเพิ่นก็เลยว่าเราไปเป็นกรรมกร แบบหามเหล็กนี่แหละแต่เราไปเห็นแบบ ตกอยู่ในขี้ดินอยู่
อืม
เราก็เก็บขึ้นมา แล้วก็มันก็เบิ่งเป็นเหรียญบาทอิหยังนั่นล่ะว่าเราก็จับใส่กระเป๋าแล้วมาให้ เจาะ
อื
ให้น้องน้อยเพิ่นบาดนี้แขวนคอ
ม เราเจาะเองบ่
แม่นเออบ่แม่นบ่แม่นเจาะมาแต่เก่า
อ๋อเพิ่นเจาะมาแล้ว
เจาะมาแล้ว แล้วมาให้น้องพุทรานี่แขวนคอ
อ๋อ
ก็ FC เพิ่นก็ขอบคุญขอบคุณทาง อ้ายชายของน้องตุ่นที่เพิ่นบ่ถิ้ม เนาะเพิ่นก็ยังมาให้น้องเพิ่นมาแขวนคอไว้
เลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ยาวเชื่อเด้ความโชคดีมาจากไส
แม่น
มาจากราชการ
มันจากเหรียญเนาะ
จากเหรียญบ่ยาวเชื่ออันนี้คือส่วนตัวบ่ยาวพี่น้องเอ้ย
เอิ้นว่าเป็นเหรียญนำโชคมันก็ได้
แม่นเหรียญนำโชคเลยแหละพี่น้องเอ้ย
เหรียญนำโชคของเพิ่นเนาะ
ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปถามตัวจริงจักเล็กจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นพี่น้องเอ้ย โอ้โฮ โดยๆๆๆเนาะ
เอ้าเดี๋ยวทางบ่รบกวนทางบ่บุญมันสิค่ำสิมืดเลย
โดยวันนี้ข้อยสิไปทางเรือนนั่นน่ะ เรือนแม่ลูกอ่อนเนาะคือทางเพิ่น
เลย
FC เพิ่นอยากให้ซื้อนมไปให้เพราะว่าเพิ่นกินนมตามะลิ
อื
นะเพิ่นก็เลยอยากให้บ่บุญซื้อนมอันนี้มาให้
ม
คู่เพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ
โด
ข้อยสิไปก่อนเด้อเสียเด้อยามค่ำเด้อ
ย โอเค
สบายดีพี่น้องโดย
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเส้นซ่านหนังนี่น่ะสิบ่แม่น ทางน้อง ตุนเพิ่นบ่นี่เนาะอันนี้เพื่อนพี่น้องบ่นี่เนาะ สบายดีเด้อแม่เด้อ เด้อผู้นั้นบ่เดี๋ยว มานี่แน่เจ้านะเจ้าบ่ แม่นอ้ายบ่ มานี่แน่ถามแน่ถามแน่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีอ้ายสบายดีโดยสบายดีเนาะขอถามหน่อยเด้อขอสัมภาษณ์หน่อยเล็กๆหน่อยลูกเจ้าบ่นี่แม่ พี่น้องเอ้ยอันเจ้าว่าเป็นคนที่เก็บเหรียญมานะ
โดย
ไปได้อยู่ไสนะ
แบบไปรับจ้างคนเวียด แถวบ้านโพนม่วงนี่
อ๋อ
เห็นแบบว่ามันแปลกมันดีมันงามแล้วเก็บจะให้น้องห้อยในคอ
อ๋อจะฮู้บ่ว่าจะได้อัน เหรียญ ที่มีราคาเหรียญที่ หายากอยู่นะ
ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้เนาะ
อ่า เห็นมันงามแล้วก็เลยเก็บอยากให้น้องห้อยในคอ
ใช้เพิ่นไปใช้ตอนนี้
อ๋อ อยู่เรือนบ่
น้องผู้ที่เขียนเหรียญนะเนาะ
โดย
ที่ไปที่ได้มาแต่หึงนะบ่
ประมาณ ปีหนึ่งนี่แหละ
ฮอดปีเดียวบ่มานี่
โดย
ตั้งแต่บ่ทันแบบว่าเก่านะบ่ตอนนั้นน่ะ
มันเก่าเว้ย
เก่ามาแต่เพิ่นนะบ่น่ะ
อืม แต่ว่าใช้แบบนั้นแล้วมัน
อันเจาะฮูมีหยังนี่เจาะแต่เก่าแต่กี้ได้บ่
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยถือว่า อ๋อโต หากแต่เจ้าก็บ่ได้คิดหยังเนาะเห็นว่างามแล้วก็เอามาให้น้องใส่แม่นบ่
โดย
สบายดีล่ะ โดย <laughs> โอ้สารผักกระตาดเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ยแน่นอนอีหลีอ้ายเฮ็ดเวียกหยังคุมื้อนี่
บ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังท่าแต่แบบว่าคนเวียดต้องการแบบเฮ็ดเวียกขึ้นเหล็กก็ไป บ่ได้เวียกหยังก็อยู่เรือน
ตัดไม้
ตัดไม้สาน
รับจ้างทั่วไปว่าซั่นซะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย เอาให้เพิ่นเก็บไว้ดีๆเด้อเหรียญนั่นเด้อ
โดย
บ่จะไปทิ่มเด้ คำทิ่มน่ะไม่เฮา <laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ให้ทิ่มเนาะเป็นเหรียญมหาโชคเหรียญรับลาภ
<laughs>
รับโชครับลาภได้น่ะเนาะ
โดย
พี่น้อง แต่หึงเนาะอยู่ไสนะอันจะว่าไกลบ่ที่จะเอา
นี่เด้ฮ้านเวียดอยู่
บ้านโพนม่วงไกลวัดโพนม่วงนั่นแหละ
บ้านม่วงกะ บ่อนเขาตั้งกายต่อหน้า หินนะ บ่อนโรงงานหยังนะ
คิดว่านี่คิดว่าเพิ่นทิ่มบ่หรือว่ามันเหี่ยน่าจะมันเหี่ยเนาะ
อืม คิดแบบว่า จักเขามาขายแบบเด็กน้อยเนาะเขาเก็บหยังแบบคือ เหล็กหยังเขาใช้นำกันเลยแบบเขาไปขายเด็กน้อยนะ
โอ้ เขาคิดว่าแบบว่า เขามาขายให้น้อยเนาะ
อืมครับเด็กน้อยเนาะเก็บเขาแบบขายให้เวียดอืม
มันเหี่ยมันหยัง
ขายเอาเป็น
อา อา
โอ้โอ้โอ้เพราะว่ามันเบียดเขารับซื้อเล็กอยู่แล้วเนาะ
โดย
มันเป็น
ข้อยก็บ่คิดว่าฟันว่ามันสิเป็นราคาเห็นแล้วงามแล้วเก็บ
อ๋อพี่น้องเอ้ย อันนั้นราคานี่เราบ่ฮู้ดอกว่าราคาเท่าไหร่เนาะตัวนี้ ฮู้แต่ว่าเป็นของเก่าแก่เนาะ
โดย
เพิ่นบอก แม่นเพิ่นบอกว่าอายุน่ะ เป็น100กว่าปีแล้วแหละ
ผม
เหรียญนั่นน่ะ แม่นตั้งแต่
ตั้งมันออกมา100ปลายปีแล้ว
รัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่ 5พระเจ้าแผ่นดินอยู่ฝั่งไทย บางคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะ อาจสิบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยัง <laughs> พี่น้องเอ้ยก็ให้น้องเพิ่นเก็บไว้เด้อ
โดย
เนาะ เอ้าเฮาบ่รบกวนอ้ายเด้อซะอ้ายเด้อ
อ่า
เอาขอบมุกขอบใจเอาอันนี้ไปกินนำแน่ซะ พอดีอันนี้เก็บไว้ให้น้องเพิ่น เอา ถามไม่โดยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ
ขอบใจขอบใจใช้อันน้องตุนอยู่ใช้น้องตุน น้องตุนอยู่เพิ่นเพิ่นเอานึ่งข้าวบ่ บ่เป็นหยังนี่เฮาขึ้นไปเพิ่นก็ได้เนาะบ่เป็นหยังบ่ อ๋อเอ้าบ่กินบ่น่ะ
ให้น้อง
เด้เฮานี่เด้
ช้าละ
<laughs> โอเคขอบใจขอบใจได้หลายเนาะ ให้แต่น้องพี่น้องเพลงน้องเบิ่งแล้วก็เป็นแต่คนเพลงน้องอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพลงน้องเพลงน้อง ให้ขึ้นมาเทิงก่อน อะเอ <laughs> สบายดีสบายดี เออ สบายดี เอาสบายดีน้องสบายดีน้องล่ะน้องหยังนี่นะ
พุทธะ
น้องพุทธาบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นกำลังกินหนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเบิ่งอันเบิ่งเงินเบิ่งซ่านนี่เด้อถ่าเด้อ
โดย
โอ้นี่สิเป็นซานพี่น้องเอ้ย โอ้ ซับซ้อนแต่เฮือนซานเพิ่นนี่ก็ ซับซ้อนอยู่เลยพี่น้องเอ้ยออกมาพี่แบบโพซานบัดนี้เนาะ โอ้ หนึ่งกินกับหยังบ่แดงนี่น้องล่ะ
กินกับอาหารที่อ้ายเอามาให้
โอ้ปลาปองเป็งอะเนาะ
โดย กินไก่กินตับ
โอ้เบิดบ่นี่กินนี่
ข้าวนี่บ่
แม่น
บางทีก็บ่หมด
แล้วแต่เนาะ
โดย
บางมื้อกินน้อยกินหลาย
อืม
ถ้ากินหลายก็เบิด
โดย
กินน้อยก็พอดีอิ่ม
อืม
กำลังสินึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย คักแท้นี่มวยเจ้านี่ หวดนี่นะ
โดย
จักปีแล้วนี่
เฮาก็บ่จื้อแต่เฮายัง หักกระทงผู้นางได้ยินแม่เว้าให้ฟัง
ตั้งแต่เจ้ายังน้อยบ่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย โอ้ รุ่นนี้บ่ย้านไฟได้รุ่นนี้เนาะ <laughs> ต้องย้านไฟเลยพี่น้องรุ่นนี้นำเลย เพิ่นเอาไม้อย่างดีเฮ็ดเนาะ
จักเด้ มันเป็น
<laughs>
ไม้แก้ตัวนั้น
เฮามีหน้าที่นึ่งอย่างเดียว <laughs> มีหน้าที่นึ่งข้าวอย่างเดียวอ่ะ
โดย
โดย เอาพี่น้องนึ่งข้าวแลง กินข้าวแลงมื้อแลงนี่ น้ำในก็ไปตักมาแต่ ห้วยพวกนี้น้อง
โดย
ป๊า
ตักมาใส่กระตุกแล้วก็มาให้ใส่คุ
ไกลเด้พี่น้องเอ้ยบ่ยาวฮู้อยู่เด้หม้องไปนี่ ห้วยลุ่มภูปีนภูขึ้นมาอีก ปีนภูปีนเขาขึ้นมาอีกไกลไกลไกล อ้าว ขึ้นมาเลยบาดนี้ เอาพี่น้องเอ้ยก็มืดแน่เด้อพี่น้อง มาเลยมาเลย บ่แม่นย้านหยังเด้พี่น้องบ่ย้านบ่ยาวย้าน ตกเฮือนนี่ได้เดี๋ยวนี้มีแต่นั่นๆๆๆๆๆ
อุ๊ย <laughs>
บอกกี้นี้ ย้านตกเฮือนนะเดี๋ยวนี้บ่แม่นหยังดอกเนาะ เด้อ
มันก็มี
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเรียบร้อยบาดนี้ โอเค อ่ะ อึ๊บอึ๊บเด้อแซ่บบ่ล่ะ เพิ่นเว้าลาวได้อยู่บ่น้องล่ะ เพิ่นเว้าลาวเป็นอยู่บ่ เว้าเป็นบ่เป็นบ่
บ่เป็นหน่อยหนึ่ง
เจ้าน่ะเว้าเป็นเนาะ บ่รู้บ่ นี่เด้อพี่น้องเนาะนี่ เป็นเหรียญเลาหาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลขห้านี่เนาะ ไปเจออยู่พี่น้องเอ้ย ดวงดีดวงดีโชคดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา อันน่ะว่าบ่มีหยังมาต้อนมาฝากเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
ลูกชิ้นนี่ได้กินเรื่อยอยู่บ่น้อง
บ่เคย
บ่ค่อยได้กินบ่
โดยบ่ค่อยได้กิน
อ๋อ
เจ้าให้ข้อยข้อยก็ข้อยกินเลยคันเจ้าให้ข้อย
ถ้าข้อยให้เจ้านี่เจ้าก็ได้กินบัดนี้เนาะ ถ้าข้อยบ่ให้เจ้านี่จักยามใดสิได้กินบ่ โอ้เอาซะ
ได้กินแต่ขนมขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจขอบใจบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ไฟนี่เป็นไฟฟ้าบ่น้อง
โดยเป็นไฟฟ้า
โดยอันน้องหล่าอยากได้หยังน้องหล่าอัน ตอนนี้เนี่ย
ความฝันอยากได้ที่สุดบ่
ที่สุดนะ
อยากแบบอยากได้น้ำแล้วก็อยากได้ดิน
ในน้ำในดินเนาะ
โดยแล้วก็อยากได้เฮือนอยู่นั่นแหละ
อยู่ประมาณนี้เนาะน้องหล่าเนาะ
แม่นประมาณ
ที่ว่ารักน้องอยากได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ขอให้พันได้เป็นจริงซะเนาะ
โดย
อ้ายก็อยากซื้อให้อยู่
แม่
ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เห็นนี่ก็รู้ตัวสงสารน้องเนาะ
โดย
อันนี้น้องเพิ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นลูกตัวนี้เนาะ หน่อไม้บ่
โดย
กินเบิ่งดูหาลูกชิ้นน่ะจะอยากบ่
กล้าไหม
เอาให้น้องกินดู
เออ
เอาให้น้องกินรส คนละไม้สองไม้ก็กินรสเลยหรือว่าไปกินกับข้าวก็ได้เด้อ
ของน้อง
อันนี้อยากพี่น้องเอ้ย
โซ
ส่งก็ขาดเนาะ ขาดคักก็ดีพี่น้องส่งเพิ่นก็นี่
ส่งแต่ซื้อตอนน้อย
ข้าวก็ยังบ่สุก
ๆเขามีอยู่เขาเย็นจัดเฮียจ้าจะดอย
แอมบ่ แซ่บเพิ่นบ่แอมบ่
โดย
แอมบ่ แซ่บ
เชียงคืนไหม
เพื่อนบัดเบ้าเป็นเนาะ
โดย แอมเชียงคืน แอม
แอมเชียงคืน แซ่บ
พูดจามโดย อ้วก
โดยพี่น้องเอ้ย โยแซ่บได้เหยจักสิบ่แซ่บ ถือมากับมือ ตั้งว่า40,000 50,000ผู้ <laughs> หน่อไม้นั่นบ่น่ะพอเสี่ยงเพิ่นมาให้บ่
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย ไปพ่อเพิ่นพ่อบ่บุญเพิ่นบ่อันตอนแรกๆอะ
โดย
จะไปตักน้ำบ่น้องล่ะ
แม่นไปตักน้
มันก็เลยนำมาเบิ่งเฮือนเนาะ
ำโดย
ก็เลยมาเห็นทาง เหรียญพี่น้องเอ้ย
แม่น
คำมือตื่นตาเนาะเพิ่นน้องกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เอาโอเคท่านน้องมีแต่อ้ายสิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเยี่ยมมายามเบิ่งใหม่เนาะ
โดย
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดยโดย โดยสาธุน้องละเนาะ
โดย
โอเคโอเค ไปปะละอ่ะน้องละเนาะกลับปะก่อนน้องเพื่อนที่หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย
กลับดีเด้อเบาเด้อ
เจ้าจ้า กลับดีเด้อน้องเพิ่นก็บอกม่วนม่วนพี่น้องผู้หญิงนะ บอกม่วนว่าเป็นตะเพงเนาะ คำเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ทางผู้เป็นพ่อสบายดีเด้อพ่อเด้อ <laughs> กำลังเฮ็ดหยังอยู่เด้นี่เนาะ
โอ้ยอยากจูดนี่
จูดบัดเลย โอ้พี่น้องอันนี้ผู้ ทางพ่อพี่น้องเอ้ยทางพ่อเด็กน้อยเนาะ มาแต่ไสมาเว้นนี่เขาคือบ่เห็น
โอ้ยไปตัดไม้แต่โห
อ๋อไม่มาเฮ็ดหัวนี่บ่ ช่วยกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยลูกพ่อเป็นคนบ่ตัดเนาะลูกก็สาน เอาเนาะ กลับป้าก็ได้พอเด้อมันค่ำมืดแล้วเนาะโดยพอดีซื้ออันนี้อยู่ในกินมาให้เด็กน้อยเพิ่น <laughs> กลับป้าก่อนผู้ทั้งแม่ก็ เฮ็ดไม้อย่างเดียวขยันเด้อพี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นนี่เนาะขยันขยันขยันเนาะ บ่อยู่บ่ได้เซาเฮ็ดปลอกปกแปกอยู่เนาะ พี่ โอ้ยังบ่ค่ำเลยยังบ่ยายเนาะแม่เนาะ <laughs> ค่ำมืดแต่ยังบ่ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านอยู่ ลุมันเลยพี่น้องเอ้ยเราก็เลย เอาฮักกลับป้าก่อนเลยแม่เด้อสบายดีแม่เด้อสบายดีเนาะเดี๋ยวมืดแล้วมื้ออื่นสิมาเยี่ยมใหม่
ขอบบุญขอบคุณลูก
เลยแม่
ให้ปลอดภัยลูก
สาธุสาธุเนาะกลับปะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปน้องเดียวบ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดกุศลทุกคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะ ถ้าบ่ยาวผิดพลาดประการใดบ่ยังบ่ถือบ่ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ไปพบไปพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดี